อยู่ไหนเนี่ย เราพอกใช้มือนะ ผม เนี่ยจิบทั้งนั้นเนี่ย เราต้องสงสัยมันไม่ได้ กระโดดนั่นเลยเนี่ยสองตัวเลยนะ มีตัวต้องมีตัวกัดกับตัวไม่กัดเนาะชะโดนั่นน่ะนะ อือติดตามตรงนี้เลย โอ้โหปลาจิบ สี่ตัวซ้อนเลยตัวเนี้ย ฉันจะตีตัวป่า อืม อันนี้แน่เลย ปลานิลเหรอ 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 บอกปลานิล โอ้โหไซส์ ปลานิล เหยียบนิดเดียวเองอะ ตีสามนะครับใส่ช่องห้าสิบปอนด์งัดจากปลาอย่างเงี้ย เหลือ จาก Jumpman ครับวันนี้ โอ้ใส่ห้าได้ครับ ร้อยสิครับยามเช้า โอ้โห สำเร็จ ตอนนี้ก็ ลมนิ่งนะยี่สิบตุลานะครับ แล้วระดับน้ำมันทรงๆนะ เกาะไม่มีแล้วนะครับปลามันชนฝั่งหมดแล้วผมก็เลาะตามเกาะที่มันเป็นไมยราบแบบเนี้ยปลาที่มันจมน้ำนะมีลอยๆแบบเนี้ย มันมีปลาชะโดเมื่อเช้าเราโดนไปทิ้งนะตรงนู้นนะครับ ผมค่อยๆไหลมาทีละหน่อย ดูให้ครับปลานิลสงสัยผมตีไว้ก่อนเลยนะเด็กกี้บอกว่าปลานิล จริงๆแม่งไม่ใช่ครับโอ้โหดูไซส์สิครับ จริงไม่ใช่ครับ ตอนนี้ก็ผมว่าใกล้แล้วล่ะที่จะจับฝูงนะเพราะว่าระดับน้ำเริ่มทรงนะเพราะมันเต็มอัตราแล้วตอนนี้เขาเริ่มปล่อยน้ำแล้ว นะครับ กับ Jumpman นะครับสีม่วงครับสีม่วง สีม่วงขาวนี่ดู ใส่ห้ามีแน่นอนนะครับเต็มสองทาง ตัวเบ็ด ห้า โอ นะครับโรงงานใหญ่ๆ แปด เอ็กซ์ ความหนา คู่มาแล้วเต็มแรกครับครับ เดิมๆแข็งๆแบบนี้สบายผมปล่อยเลยตัวนี้ โอ้ไซส์อลังการครับ ไม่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  อืมสีแค่สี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  เฮ้ยสีสี ไปเกินเอาเราติดไปห้องอยู่ เจ็บตา โอ้ยไม่โดนดิสัสเอ้ย เป็นใหญ่ เป็นฝูงไว้ครับฝูงครับฝูงครับฝูง เนี่ย ตาฝูงตาฝูงมาดูฝูง ยังใหญ่อีกตาติด ตามมาวะ ว่าจิบหลายๆหัวนะมันจิบตะเกียอยู่เนี่ยเนี่ยตามเนี่ย ตามจริงมั้ย ขึ้นบรรทุกไปดูเนี่ย เดี๋ยวจะถอยถอยแป๊บนึง พอมันนิ่งอ่ะตัวนี้มันวิ่งมานี่ เอ๊ะแปลกว่ะ จิบสามสี่หัวไงเอ๊ะแต่ว่าไม่คอกนอน เห็นตั้งแต่ทีแรกแล้ว โอ้โหโดดตึ๊บเลย โดดตึ๊บเลยอะ โดดตึ๊บเลยอะไม่ใหญ่มากนะ ตัวแรกใหญ่กว่านะที่จิบ กัดนะอันนี้ดูโอ้เหลือนิดเดียว เข้าสองคอแล้ว <laughs> ตะกี้เหลือคอเดียวแม่งวิ่งไปเข้าสองทางเฉย เรียบร้อยสิครับ สุดยอดเลยวันนี้ เราเจอปลาจิบนะลมเบาๆมงไหลหัวด้วยครับ ตัวแรกมันกัดไม่โดนตัวใหญ่ๆเลย
จบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้วมันจบแล้ว
สองทีสองที เอ๊ะไซส์สามได้ตัวนี้ไม่ใหญ่นะ อ่ะโอเคอีกหนึ่งแต้มไต่เก่งมาแล้ว มาได้ไงหมายผม หมายผม อ่ะโอเคถ่ายรูปเดี๋ยวปล่อยครับ โอเคปล่อย ไอ้ข้าวเหนียวไก่อยู่เนี่ยนะเก่ง
ปล่อยโหดเกิน มันขอกิน
โหไม่โหด ไอ้ม่วงๆไปไหนแล้ววะเฮียแม่งพุงระเบิดแล้วมั้ง ใหญ่ บุ้ม บุ้ม ไปไหน กัดมึงจะตายสิลูก ลงมากัดเลย ตีจิบเลยตีจิบเลย นั่งปลาจิบเยอะจริง ตอนแรกว่าจะกลับบ้านคงไม่ได้กลับบ้านแล้ววันเนี้ย โหหลุดเลยวะ Jumpman นะครับ action โหดๆแบบนี้ นะสับน้ำดังๆนะ ก็ไวๆแต้มที่สามแล้วเช้านี้ เริ่มมีรอยแล้วครับเริ่มมีรอยกับตัวเบ็ดยังเหมือนเดิมอยู่แล้ว ตัวนี้แข็งๆโหดๆครับ เดี๋ยวปลาทีนี้ไซส์สามนะครับ เลือดว่ะ โอเค โอ้โหจะสามบวกเอาแล้วเนี่ยตัวนี้อ้วนมาก กับปลาบุรัตตัวนี้เริ่มเปลี่ยนสี โอเคครับ หลุด
น่านน่าน ถ้ากัดแล้วมันจะยุ่ง
พี่ถอน
สวัสดีครับสวัสดีพี่แพท
ย้อนไปเลยครับ โอ้โหกัด สะเทือนเลย พูดเป็นไงวะเนี่ย มีแต่ปลานะครับล่ะ เอาเร็ว ส่งไม่ติดเลยคุณหลุดแล้ว ไม่ใช่ไอ้เหี้ยตัวนี้ <laughs> โอ้ มันมีแต่ปลา ยังไม่ขึ้นเลยอะ
ทำใจครับพี่แพทต้องทำใจ
<laughs> อยู่ตื้นๆจริงนะเก่งแบบ
อืม
นี่สองตัว
น่าที่ใช้มือน่ะ
มันเก็บได้นะ นี่มันตัว
หลายตัว
เยอะเลยละ อือหือ อือหือ โอเคสมควรแล้ว ยกปิดเลยคน เรียบร้อย ปิดเกม Jumpman หกจุดห้า เซนเบ็ดห้าโอ โอ้โหตัวนี้น่าจะประมาณสามโลกว่าเองนะแต่ว่า สีแม่งโอ้โหดูดูเลย อ่ะโอเคหมายแล้วในอีกหนึ่งแต้มครับเช้านี้ ก็ตัวนี้ก็เรามาเฝ้าปลาจิบนะตรงนี้น่าจะเป็นปลาแบบจับคู่นะเราตีห่างตีบวก ปลามันไม่ได้วิ่ง วิ่งใส่เหยื่อนะผมใช้วิธีตี ตีแปะหัวเลยครับปากทีเนี่ยตีที่ตรงนั้นเลยกัดทีทันทีครับ ปลาไม่ยอมวิ่งใส่เหยื่อนะมันไม่เหมือนปลาจิบเป็นปลาป่าอะไรเงี้ยวิ่งหานะตัวนี้ยัง ยังไม่ได้วิ่งหาเหยื่อนะครับ ใช้วิธีแปะตีตรงไหนขึ้นตรงไหนตีตรงนั้นเลยครับ แต่ก็เน้นให้มันอยู่ทางทางปากที่มันจิบนะครับ มันจะกัดไวกัดง่ายกว่า นี่คือบวมเนี่ยเลย
เออปวดมือซ้ายเลยว่ะ
อันนี้นะครับตัวนี้เราก็เนี่ยดูมือครับ เมื่อวานโดนแตนนะเนี่ยบวมแบบปวดตัวนี้ปวดมือมากแต่ด้านซ้ายก็เริ่มปวดแล้วนะครับด้านขวาโดนไปห้าแม่นะ ด้านซ้ายเนี่ยดู บวมพอกันเลยนะตอนนี้ปวดทั้งสองมือเลยครับ ปวดมากนะครับการตีมันอาจจะไม่แม่นเพราะว่าผมจับแบบเหมือนพองๆนะ ขยับไม่ได้ก็เอา เรียบร้อย มาสิ มาสิ จิบขนาดนี้ จะไปไหน ปลาสีกแล้ว เข้าใต้เรือ จะหลุดนี่ โอ้เหลือนิดเดียว ไม่รับล้วนๆ ติดนิดเดียวเนี่ยเหลือนิดเดียวเนี่ย เอาละ ไม่ละไม่ละ ร้อยสิครับ โอ้โหมันใหญ่เหรอตัวนี้ Jumpman สีเขียว นี่มีไซส์ห้าแน่นอนตัวนี้ ปลาสีแบบเหมือนจะจับคู่นะมันขึ้นทีละคู่ทีละคู่ครับ โอเคมาอีกหนึ่งแต้มครับ โอเคครับ